มึงลาดีแต่ผมนึกวาไอเรื่ออะไรเนาะเนี่ยเรื่อนาะที่ที่ดีบ่อยเจาะที่อยู่เจ้าน่นเราเราจะาะเป็นอะยอย่างไอยู่เจ้าเลย xong ok B là nhớ bây nhá là được

bí thư ra thật xấu nhà ba gả là thế lắc hà ta ba gả này lên nhiều lần

நான் திருக்கிறேன். பிருக்கிறேன். เลยเนื่ยเลยตายทีนี้เราก็กำลังคัดเดาเท่าหลย Så har vi det